ทางไม่มีอุปสรรคไม่ไป จะลอดต้นขนุน อยากเก็บภาพ ขนุน ดูจากตรงนี้สามารถขับผ่านได้อยู่นะกิ่งเนี้ย ไม่มีปัญหา แต่ว่าอยากโชว์น้องเป็ด <laughs> กรรไกรตัดกิ่ง
คล้ายๆเป็ด วอช
ภาษาฝรั่งเรียก
รดน้ำไว้เนี่ย
พรุน มานึกคล้ายๆยืมเขามาใช้ป่ะคำว่าพรุนน่ะ เหมือนรถ โดนกระสุนยิงกระสุนเทียมนะปัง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 เต็มรถเนี่ย มีรูเต็มไปหมดเลย เหล็กที่ทึบๆอยู่มันมีช่องว่างเพิ่มขึ้นให้อากาศผ่านได้ ต้นไม้ก็เหมือนกันนะ เวลาเราไปตัดไปตัดก็เพื่อที่จะทำให้ลมผ่านแดดผ่าน ส่องทั่วถึง เหมือนมะกอกผัดใบนะ มันพุนตัวเอง ให้โดนแดด รักษาโรค กันโรคผมว่าอย่างน้อย
เดี๋ยวขึ้นไปดูน้ำ รดน้ำไว้อยากรู้ว่ามันน้ำใช้ไปเท่าไหร่ มีถุงมือสองอย่าง มันมาแต่จริงมันต้องมีเป็นถุงมือยางอะ จับบันไดเรื่อย อันนี้กันบาด ไม่ได้กันบาดทะยักกันมีดบาด อย่างเงี้ย ส่วนอันนี้ถุงมือเชื่อมเออมันเป็นหนังแท้มันยึด ยึดติดกับไอ้ จับเหล็กได้ดีกว่า
ที่ปีนขึ้นไปน่ะสปีด แปดเอ็กซ์ แปด เท่าของความเร็ววิดีโอปกติ จากที่เดินไม่ได้เลยนะหลังจากออกจากโรงพยาบาล ตั้งกล้องไม่ดีรีบ เสากระโดงรูเอียงเปิดฝาเช็คน้ำเสร็จ
แดงแดง หน้าแดง แก้มจะระเบิด
อันนี้ได้ใช้แน่ ได้ใช้จริง เก็บพัดลมใส่กระเป๋า ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามันพูดว่าอะไร หลังจากที่ชี้มือไปทางดวงอาทิตย์ ใครรู้ช่วยบอกทีผมไม่มีเครื่องขยายเสียง
เสากระโดงอะไรเสากระโดง หรืออะไรวะ
เรือใบทั้งลำต่างหาก
ใหญ่ขนาดนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะ
ที่ปีนขึ้นไปนะส่วนหัวเรือใบ
เนี่ยเรามีสลิงอยู่
หรือไม่ก็ส่วนท้ายหัวทิ่มดินอยู่
แล้วทำทำ ลอกเอาไว้อะ เสร็จปั๊บไอ้นี่มันสามพัน สามพันกว่าโลเออสามร้อยกว่าโลสามร้อยห้าสิบโล ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลย
วันนี้ในเวลามันเป็นไง พูดไม่ออก พูดผิดผิดถูกถูก
ไฝ่สูงไม่เลิก ขึ้นไปเลยตัวเบาเลย ไปกับสลิง <laughs> แต่ต้องมีรีโมทคอนโทรล เดี๋ยวหลังทำเออหอบชิบหายเลยเออเกิดปีลิงนี่เนี่ย
ก็ไต่บันไดลิงไปพอแล้ว
อืม แดดแรงจริงนะหาว่าไม่แรง